ข้าวจะได้ใกล้ๆจะได้เกี่ยวแล้วค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ จะเข้าใกล้ๆจะเข้าฤดูหนาวแล้ว แล้วก็อันนี้เขากันไม่ให้อะไรนะคะ ไม่ให้ หมูป่าหรือว่ากวางลงมากินข้าวเขาจะล้อมไฟฟ้าไว้แล้วค่ะมีผักตบมีผักอะไรนะบ้านเขาเอิ้นผักอีหยังค่ะที่กินได้นะเนาะ ไปอีหยังก็ไปจังซี่ มันสมมุติลืมชื่อแล้วมันผักตบชวาดอกค่ะเพิ่นผักอีหยังคือบ้านเขากินอยู่ค่ะ สมัยก่อน Bunsom ก็เคยกินค่ะ เกิดอยู่ในป่าเขาเขาเจ้ามีอยู่เด้ค่ะแต่ว่าน้ำแห้งแล้วค่ะเขาเจ้าใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว งามอยู่ค่ะเขากับปีนี้มันเม็ดน้อยๆเด้อค่ะมันฝนตกหลายแต่ว่าช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตกดอกค่ะ ฝนบ่ตกแล้ว อย่าให้คนเข้ามาเด้ออาบูนายเพิ่นว่า อย่าให้คนมาภูเขาเด้อค่ะนี่เขาเจ้าเฮ็ดนาในกลางภูเขาให้เหลี่ยมภูเขาสิมากินโซบะในป่าเด้อค่ะเด้อ มื้อใดมื้อนี้ร้านใดก็รถแน่นค่ะหากินยากยากเด้อค่ะ หากินโซบะก็ยาก สิเข้าไปกินข้าวในร้านกันเด้อจ้ะเด้อพ้อกันยามกินข้าวจ้า